นี่แหละครับมึงอย่าไปบังกวนตีมึงก็ทดสอบสายตา นี่แหละครับแผนกไหนเจ้าแผนกไหนนี่
สองไฟครับ
ฮะสางไฟเหรอปีไหน
ปีสามครับ
ปีสามมือเอาทดสอบสายตามาเดี๋ยวกูจะทดสอบสายตานี่ครับ
ตาบดีเนี่ยผู้สาว
มอมาครับ
หมอม้า
รอเรือครับ
รอเรือ
พอพานครับ
หอพาน
ทอทงครับ
เนี่ยพี่
จอจานครับ
จอจาน
มีดังยังเนี่ยมาเลย
ห้า สี่ สาม แปด แปด หก เจ็ด
แม่นวะโอ้ยสายตาเจ้าก็ดีเลยวะ เออ มึงอย่าไปเดาทีมึงอย่าไปวัดสายตา โอ้ด่าคุณเนี่ยมึงยังบอกเลยวะ
เอาให้ไปกวนบอก
เอามามาถึงแซงคิวเลยเอาเอา เอาเอา มอมา มอไม่ไม่ นี่ก็แผนกวัดสายตาแล้วครับนี่ครับขอเสือ
หก สาม แปด สี่ สอง
อืม
หก สอง เก้า สาม
เฮ้ยมึงเนี่ยมันเหล็กเก่าไปเหล็กหาเหล็กหานั่น
หาวครับ
เออหาตัว เออ
ผมบังตาครับ
เหล็กหาเนี่ยเห็นมั้ยสายตาคู่ดีเลยหาไปเออ โอ้ผมหวังจ่าโอ้นี่นะครับไปแล้วครับนี่ครับมาแล้วครับมาแผนกนี้แล้วครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เราก็ มาหาวัดความดันนะครับ นี่นะครับ ของเจ้าความดันปกติอยู่บ่เอาละครับกดแล้วครับกดเครื่องความดันแล้วครับ นี่นะครับนี่ครับแผนกไฟฟ้าแล้วครับสั่งไฟฟ้าแล้วครับ บ้านความดันเจ้าก็หลายเนี่ยสามร้อยล่ะห่วย เขาให้บ่เกินร้อยยี่สิบเลยเจ้า ห่วย โอ้ยสุบุเลียงหน้าตายิ้มแย้มนะสุบุเลียงเออเยี่ยมแน่ตรวจความดันมึง <laughs> สุบุเลียงหมดแล้วครับนี่ครับมิแต่ มิแต่ใส่เป่งๆไว้คุณหนูกูอีกคุณหนูความดันปกติอยู่บอกคุณหนู เออโอ้
ความดันผู้ถือไม้นี่ใช่เท่าใดจ๊ะ
ปกติปกติปกติร้อยเศร้าร้อยเศร้าร้อยเศร้า
ดันทุรนทุรายบ่จ๊ะ
เฮ้ย บ้านของเจ้าร้อยห้าสิบหกแล้ว ลงแล้ว ความดันต้องไม่ต่ำกว่าไอ้ปกติร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบปกติสูงร้อยสี่สิบเลยเสี่ยง เออสุบุเรียกเจ้าร้อยห้าสิบเท่ ลงแล้วครับลงแล้ว นี่ก็บรรยากาศแล้วครับการตรวจแล้วครับนี่ครับตรวจแล้วครับนี่ครับนี่ครับนี่นะครับ นี่ครับตรวจแขนแล้วครับ ตอนนี้คิ้วหลายแล้วครับนี่นะครับคิ้วหลายแล้วครับ นี่ครับเออ คิ้วหลายแล้วครับ เอาละครับได้บ่ครับรุ่นเลยครับรุ่นแล้ว นั่นมันสูงเลยครับ <laughs> คุณหมอเราบอกสูงแล้วครับผมสูงแล้ว สูงแล้วครับไปทางอื่นแล้วครับไปทางอื่นครับนี่ครับ น่าจะสามร้อยแล้วครับคนนี้ครับความดันครับ
กูรู้จักสอง
เจาะสองแขนแขนเลยเอาเส้นว่าได้เจาะเลือด
คู่อ่อนตัว
เออ
คู่อ่อนโกหก
แม่เออสร้างเล่าเราบ่ตัวดอกเล่าหวังดีก็เจ้า
เราไม่ต้องกลัวว่ะ ไม่ได้
เอาไอ้นี่บนนี้มาเรียนคือมามาตรวจสุขภาพ
ผู้เวียบดัง เออแล้วโอ้ยอย่าบอกดัง
บอกมาเรียนหนังสือ เออเป็นยังคือมาเรียน
โอ้
ยังเอาเหตุผล
ตื่นสาย
เออโอเค เตือนสายเนาะเออเตือนสายโอเคไปแล้ว นี่นะครับ นี่แหละครับบรรยากาศแล้วครับ
โอ้น็อตจะสิให้ด้วยนะ
นะครับ
น็อตยังไงน็อต
เรามาทำอะไรครับ
เจาะเลือด
เจาะเลือดตัวเลือดเจาะเลือดยัง เจาะเลือดยัง
เขาไปตรวจ
มาตรวจบ่ตรวจหาสารสิติดติดบ่ น่าจะมีหลายแล้วครับพวกนี้
อุ้ย
โมเมนต์บ่บ่โอ้ นี่นะครับ กับแผนกสร้างไฟแล้วครับนี่พวกขี้ดื้อแล้วครับสร้างไฟครับขี้ดื้อครับนี่แหละครับขี้ดื้อ
ผมเห็นสิบเข็มครับ
ปุ่นแล้วสิบเข็มครับผมบ่ยานเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเจาะเลือดนะครับ จิบจิบครับเรื่องเข็มนี่ผมไม่เคยกลัวครับแต่อย่าเข้าใกล้ครับ คู่เข็มคู่พยานเนี่ยคู่บอกว่ามียาชาเปล่าคู่ว่า <laughs> นี่แหละครับ เพิ่นเอาจากเข็มครับเอาไหลป่ะครับ
เออไอ้เหี้ยแล้วมึงอ่ะเด้ย
โอ
อย่าไปบ้อกให้มันยาก
เฮ้ยเฮ้ยเหลืองแล้ว
มันสั่นมันเหรอนะ
เหลืองแล้ว
อู้
เหลืองแล้ว
ตายยิ้มเลยบ่อยบ่อย
เหลืองแล้วเหลืองแล้ว เสียดแล้ว
อย่าสั่นอย่าสั่นนะอย่าสั่น
เนี่ย
เดี๋ยวส่งจัดเด้
นี่แหละครับบรรยากาศเจ้าเฮ็ดแล้วบ่ อ๋อเจ้าเรียบร้อยเนาะเรียบไปอ่ะเบิ่งรุ่นมูเบิ่งมูหุ่น นี่ครับ คุณหมอเริ่มแล้วครับคุณหมอแล้วครับคุณหมอน่าจะ
ให้ไว้ส่งมาน้ำเลย
คุณหมอน่าจะมือเบานะดูจากลักษณะแล้วน่าจะมือเบาและใจดีด้วยเออ อาจจะมือเบาและใจดีด้วย เออ
อย่าให้มึง
หมอคะอย่าลีลาขาดใจนุ้ตกอยู่ตะตุ่มแล้วหมอ
นี่ ตัวแล้วคุณหมอครับผู้ชายฉีดผู้ชายถือแล้วครับคุณหมอไม่ยิงฉีดไม่ยิงถือแล้วครับ แต่เป็นผมผมเอาไม่ยิงนะครับผมเอาผู้ชาย <laughs> อีตาพ่อใจของแท้แล้วครับ สุดยอดคุณหมอก็มือเบาเหมือนกันครับผู้ชายก็มือเบาแล้วครับนี่ครับ นี่แหละครับของแท้แล้วครับ
โจก กูอยาก
นี่แหละครับฉีดทำความสะอาดแล้วครับ
อี เอาแขนมาจับเลย
นี่นะครับ เออ
เจ้าอยู่บ่
นี่เอามามาขอมือจับจับมือไปเออจับมือกันเองจับมือเบาๆที่ละเออ
นึกว่าขอแขนนู่นน่าจะหักนะ
เออสมดกัด เอออย่าขยับนะครับลูก
ไอ้ไอ้ไอ้
เอ้ย
ไอ้ไอ้
เฮ้ยคุณหมอแล้วเหรอครับเอาสองเข็มครับคุณหมอ <laughs> จบไปสำหรับคลิปนี้นะครับเจอใหม่คลิปหน้าแล้วครับมียังฝากแน่เจ็บป่ะฝากกับกองคุณแน่เจ็บป่ะ นะ
มันสิหายแล้ว
เจ็บอยู่ป่ะ บ่เจ็บเออบ่เจ็บบ่เจ็บบังคับครับ
เอาไปมา